ปูฟูฟู
โอ้โห
เราฟูฟู
โอ้โห เก่งมากอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานให้น้องผาเติมตัวอักษรที่หายไป โอเคไหมครับเป็นคำศัพท์พื้นฐานที่น้องผาเรียนมาแล้ว
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นน้องผาต้องรู้อยู่แล้วว่าตัวอักษรที่หายไปคืออะไร โอเคไหมครับ
โอเคครับ
อ่ะทีนี้มาดูก่อนคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย at at at
เค at cat at เธอ at b at bat at เธอ at เธอ at hat
อ่ะเติมเก่งมาก
อ่านได้ทุกอันแล้วเพราะว่า
คำศัพท์พื้นฐานเลย
มันอยู่ในเล่มของน้องผา
อ๋อเหรอมันอยู่ในเล่ม
ในเล่มเรียนวันทาของน้องผาแบบว่ามันต้องก้มเยอะ
ต้องก้มเยอะจะได้เห็นแสงสว่างอ่ะต่อไป
พิมพ์เล็กหมด
โอ้โหสวยมาก
แม่บอกว่าตรงนี้ต้องเหลือนิดหน่อย
ใช่เก่งมากอ่ะต่อไป มาดูคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ar a r r
แอะเลอา เคอาคาแอะเลอาเฟอาฟา แอะเลอาเจอาจา
โอเคเติมได้เลยครับ โอ้โหตัว C อีกแล้วโอ้โหตัว C เยอะเลย
จำได้ไหม ค่ะจำได้ว่าครูสอนแบบ
รอ เขียนให้ถูกด้วยนะคะ พิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ
ครับ
โอเค ต่อไปคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย un อ่ะเนอัน
เลออันลันอะเนออันเฟออันฟันอะเนออันเบออันบัน
โอเค
เติมครับจะรออะไรครับ
ค่ะ <laughs> ก็เติมสิครับ บานเลยครับบานโอเค
สวยมาก
ค่ะสวยค่ะ
ต่อไปตัว
ต่อไปตัว
F
S S จะต้องแบบโค้งโอ้โหสวยมาก ตัว B B
บาน บีเบอร์สบายมาก
โอ้โค้งสวยๆโอ้โหสวยมากอ่ะต่อไปสุดท้ายแล้วคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย AP A P App
เคแอปแคบแอปเพแอปเพแอปแทบแอปเพแอปเมอแอปแมปครับ
โอ้โหเอาไปเลย100คะแนนเต็มอ่ะเขียน เอาตัว C อีกแล้วเหรอ <laughs> ตัว C เยอะจัง น้องอยากก้มเยอะครับอ่ะ
มานี้
ใช่ประมาณ1ไม้บรรทัด เดี๋ยวน้องผาเอาไประบายสีให้แม่ด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตัว T พิมพ์เล็กนะต้องเลยบรรทัดนิดนึงโอเค เก่งมากอ่ะต่อไป
แอบมือแอบแม่
ตัว M ตัว M ก็เขียนมันตัว N แต่ต้องเขียน2รอบตึ๊ด
เต็มเหมือนตัวเองแต่
ตึมโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกรอบอ่ะ
แอดเธอแอดคือแอดแคทแอดเธอแอด เบแอดแบทแอดเทแอดเฮแอดแฮทอะเลอาเคอา
แอะ
แอะเลอาเคอาคาแอะเลอาเฟอาฟาแอะเลอาเจอาจา อะเนอัน เลอันลันอะเนอันเฟอันฟัน อะเนอันเบอันบัน
แอะเพ
แอะเพแอบเคแอบแคบแอะเพแอบเทแอบแทบแอะเพแอบเมแอบแมบครั
โอเค
บ
เดี๋ยวมาไประบายสีให้แม่ด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
โอเคสองหน้านะระบายสีให้ครบ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้เราหมดเวลาบ๊ายบายและเธอ